ACE7 เนี่ยก็คือที่มาของมันเนี่ยจริงๆต้องย้อนไปก่อนว่าผมมาชอบเลข7เพราะผมมีไอดอลเป็นพวกเอริกคันโตนาพวกเดวิดเบคแฮมอะไรเงี้ยผมก็ชื่นชอบ
อือฮึ อืมอืมชอบแมนยู
แมนยูใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เลยชอบเลข7เป็นหลักทำยังไงก็ได้ให้ชื่อมีคำว่าเลข7ผมจัดร่วมกับพี่ชายคนหนึ่ง
ครับ
เขาก็ชวนผมจัดนั่นแหละ
ครับ
จัดที่สนามรีพับลิกครับตรงหัวบาก
รีพับลิกตรงหัวหมาก 13 ครับ
13ใช่ครับ แล้วผมก็คิดว่าทุกอย่างมันไปได้สวยนะบัง
อ่าครับ
แต่ปรากฏว่าพอถึงวันสุดท้ายเนี่ย ผมเกิดดราม่าครับ ผมก็เลยเอาสองสิ่งที่ผมรักมารวมกันก็คือการถ่ายภาพ
อืม อืม
และก็การจัดฟุตบอล
อืม
มันจึงเป็นมิติใหม่ในแรกๆเลยที่เป็นรายการที่มีถ่ายรูป
อือฮึ
สวยๆอะไรแบบนี้ครับบางก็นั่นแหละผมก็เลย
ครับ
ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลีกแรกทำงานใช้หนี้เขาหมดเลย
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
EP นี้นะครับเดินสายไปกับบังวานนะเรามาอยู่กันที่สนามซ็อกเกอร์โปรอ่อนนุช17 นะครับเราจะมาพูดคุยกับนะครับผู้จัดหนุ่มไฟแรงแห่งนะครับย่านอ่อนนุชแล้วก็พัฒนาการนะครับจะรู้จักเขาดีในนามของพามนะครับหรือ ACE7 ฟุตบอลลีกนะครับน้องพาม ACE7 ฟุตบอลลีกครับผม
ครับสวัสดีครับบางวาน
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนอื่นให้น้องพามแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับ ผมพามนะครับก็เป็นคนที่ชอบเล่นฟุตบอลเนาะก็
ครับ
เริ่มเข้ามาในรายการนี้ก็เริ่มจากการจัดบอลนี่แหละก็
ครับ
มาเตะบอลสนุกๆกันแล้วก็จัดลีกจัดวันเดียวจบอะไรเงี้ยครับบางจริงๆก็เริ่มต้นจากครอบครัวครับพ่อพี่ชายแล้วก็อะไรเงี้ยก็ชื่นชอบฟุตบอลอยู่แล้วบางก็
ครับ
ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น
อือฮึ
ประมาณนั้นครับบาง
ครับเคยมีทีมเป็นของตัวเองไหม
เคยเป็นนักเตะแต่ไม่เคยมีทีมเป็นของตัวเอง
ไม่เคยอ๋อ
ใช่ครับบาง
จุดเริ่มต้นทำให้พาม เข้ามาสู่การเป็นผู้จัดฟุตบอล
จริงๆต้องเท้าความไปเมื่อ7ปีที่แล้วครับบัง
ครับ
7ปีที่แล้วเนี่ยครับผมเนี่ยเคยไปเตะฟุตบอลรายการหนึ่งครับบัง
ครับ
แล้วเราก็ไปเห็น ข้อบกพร่องหรือเห็นแบบหลายๆอย่างว่าเอ้ย เราอยากทำรายการหนึ่งสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็เลยคุยกับพี่ชายคนหนึ่ง
อือฮึ
พี่ครับผมไม่มีเงิน
อืม
แต่ผมมีไฟ
ครับ
ผมมีความรู้ที่พอถ่ายภาพได้ พี่ช่วย ผลักดันได้ไหมเดี๋ยวผมจะเป็นมดงานเป็นแรงให้
ครับ ครับ ครับ
ก็จัดกันโหก็ทีมก็เต็มเปิดลีกเปิดอะไรนะ
ครับ ครั้งแรกจัดที่ไหนรายการอะไร
ครั้งแรกอะเมื่อก่อนผมใช้ชื่อว่า A11
A11
ยังไม่ใช่ ACE7 ในปัจจุบัน
ครับครับ
ผมจัดร่วมกับพี่ชายคนหนึ่ง
ครับ
เขาก็ชวนผมจัดนั่นแหละ
ครับ
จัดที่สนามรีพับลิกครับตรงหัวบาก
รีพับลิกตรงหัวหมาก 13 ครับ
13ใช่ครับ แล้วผมก็คิดว่าทุกอย่างมันไปได้สวยนะบังแต่ปรากฏว่าพอถึงวันสุดท้ายเนี่ย
อ่าครับ
ผมเกิดดราม่าครับ พี่คนนั้นเขาไม่มา
อ๋อ
เขาปล่อยให้ผมต้องรับผิดชอบเงินรางวัล
อือฮึ
ถ้วยรางวัลแล้วก็เหมือนถูกแบกหน้าอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วว่าคือเราจัดมาเนี่ย
อืม
สมมุติมี8ทีมต้อง 7นัดนัดสุดท้ายมันเราต้องจ่ายเงินรางวัลเราต้อง
ใช่ ใช่
แจกรางวัลให้กับทีมที่มาเตะ
แต่ที่แย่กว่านั้นคือผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งอะบัง
อือฮึ
ผมไม่มีเงินเลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะประมาณ20
โอ้กำลังวัยรุ่นเลย
ประมาณ 20 ต้นๆคือผมไม่มีเงินสักบาทเลยแล้วผมก็เด็กคนหนึ่งอะบังนึกออกปะ
ครับ ครับ ครับครับ
ผมก็โดนกดดันจากสภาพแวดล้อมจากทีมจากอะไรว่าแบบ เฮ้ยแล้วยังไงอะทำไมไม่รับผิดชอบผมก็ทำได้อย่างเดียวคือยกมือขอโทษเขาแล้วก็บอกเขาว่าผมขอเวลา1สัปดาห์เดี๋ยวผมจะให้คำตอบ
อืม อืม ครับ ครับ
ว่าจะทำยังไงหลังจากนั้นผมก็กลับไปนอนคิดว่าผมจะทำไง
ครับ
นั่นก็เลยเป็นที่มาที่เป็นวิธีเดียวที่ทำให้ผมจะมีเงินรับผิดชอบเขาได้
อือฮึ
ก็คือการ เริ่มจัดลีกเป็นของตัวเอง พี่ครับ
อืม
ผมไม่มีตังค์ให้พี่หรอกแต่ว่า
ขอโอกาส
เดี๋ยว ขอโอกาสให้ผมได้จัดลีกเองแล้วก็เงินที่พี่จะได้เนี่ยพี่มาหักเป็นค่าสมัครหรือค่าอะไรแมทแทนได้ไหม
ครับ ครับ ครับ
นั่นก็เลยเป็นที่มาให้ผมเกิดเป็นชื่อแรกคือ S7 ฟุตบอลคลับ
ชื่อมาจากไหน
S7 เนี่ยก็คือที่มาของมันเนี่ยจริงๆต้องย้อนไปก่อนว่าผมมาชอบเลข7เพราะผมมีไอดอลเป็นพวกเอริกแคนโตนาพวกเดวิดเบคแฮมอะไรเงี้ยผมก็ชื่นชอบ
อือฮึ อืมอืมชอบแมนยู
แมนยูใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เลยชอบเลข7เป็นหลักทำยังไงก็ได้ให้ชื่อมีคำว่าเลข7แล้วก็ไปหาความหมายคำว่า
อืม
S S เนี่ยในภาษาอังกฤษมันมีความหมายว่าเป็นจุดริเริ่มจุดเริ่มต้นและสิ่งใหม่ไม่ซ้ำใคร
คือตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเป็นตัว A
C E
C E
แล้วก็ 7 คนอาจจะเคยอ่านผิดเป็น
แล้วก็ 7
8 บ้าง A C E บ้างแต่จริงๆมันออกเสียงเป็น
ใช่ อืม
S7 ตัว S เลยครับบัง
S ครับครับ
นั่นแหละมันก็ทำให้ผมได้เริ่มจัดฟุตบอลครั้งแรก ผมก็เลยเอา2สิ่งที่ผมรักมารวมกันก็คือการถ่ายภาพ
อืม อืม
และก็การจัดฟุตบอล
อืม
มันจึงเป็นมิติใหม่ในแรกๆเลยที่เป็นรายการที่มีถ่ายรูป
อืม
สวยๆอะไรแบบนี้ครับบางก็นั่นแหละผมก็เลย
ครับ
ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลีกแรกทำงานใช้หนี้เขาหมดเลย
อืม
กล้องก็ยังไปยืมเขามายังไปเช่าเขามานั่นแหละก็
ครับ สนามแรก
สนามแรกก็จะเป็นซ็อกเกอร์โปรพัฒนาการ 44 ตรงธาราวดีซอยธาราวดีตรงนี้ครับนั่นแหละนั่นคือเป็นที่มาครั้งแรกเลยที่ผมได้ผันตัวมาเป็นคนจัดแบบเต็มตัว
อ๋อครับ ครับครับ
100% ใช่
อายุ
ก็ตอนนั้นก็น่า20 ต้นๆ
20 ต้นๆนะ
ใช่ครับ
คิดยังไงกับการที่เราต้องมานั่งแบกภาระ แล้วก็ต้อง มานั่ง ทำอะไรหลายๆอย่าง ในช่วงชีวิตหนึ่งที่เราต้องวัยรุ่นน่ะมันต้องสนุกมากกว่านี้
ครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าจริงๆเราก็ควรมีชีวิตตามวัย
อ่าใช่
ที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แต่มันเลือกไม่ได้ครับบางในเมื่อเรา ก็ไม่สามารถหันหลังให้กับฟุตบอลได้จริงๆเพราะว่า
ครับ
เราชอบมันจริงๆแล้วบวกกับภาระที่เราต้องรับผิดชอบเราไม่สามารถที่จะหนีมันได้หรือจะ
อือฮึ
ทำตัวเป็นเด็กได้
ก็ปัญหา ทางออกมันคือมีไว้แก้นะไม่ใช่มีไว้หนี
ใช่ ใช่ครับ
นะครับบางมองว่าพามก็ทำถูกนะครับซึ่ง
ผม
ทุกปัญหาบางมองว่าในทุกๆวงการน่ะมันอยู่ที่การพูดคุยกันมากกว่าที่จะทางออกมันเป็นยังไงนะครับซึ่งบางมองว่าพามเลือกทางที่ถูกนะครับแล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลากี่ปีครับ
ใช่ครับ
ACE7
S7 ครบรอบมาประมาณ7ปีครับบาง
7 ปีแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่8
ครับระยะ7ปีจะเข้าปีที่8เนี่ย S7 เนี่ย มีการพัฒนาด้านใดบ้าง
S7 นะครับแรกเริ่มมาเราก็มีแค่ การถ่ายรูป
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ครับ
พอเริ่มก้าวเข้าสู่สักปีที่2ถึงปีที่3 เนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มพัฒนาระบบการไลฟ์สด
อือฮึ
สังเกตดูครับเมื่อก่อนจะมีแรกๆคือการถ่ายแล้วลง YouTube
อือฮึ
เป็นคลิปใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เราก็พยายามแก้ปัญหากันว่าทำยังไงให้มันมีวิดีโอให้คนดูแบบ
อืม
คนที่ไม่ได้มาคนที่เป็นแฟนที่อยู่ทางบ้านหรือเพื่อนๆอะไรเงี้ยเราก็
มาดูที่สนามไม่ได้
ใช่ เราก็พยายามคิดหาวิธีที่จะทำยังไงมันก็เป็นช่วงแรกๆที่ วงการถ่ายไลฟ์สดเริ่มเข้ามานั่นแหละเราก็อยู่ในปีแรกๆที่เป็นรายการเราก็เป็นรายการที่ทำในเป็นรายการช่วงแรกๆ
ไลฟ์สด อืม ครับทุกวันนี้คิดว่า S7 เนี่ย ประสบความสำเร็จยังในฟุตบอลลีกของคนที่เตะกลางคืน
ผมไม่ได้มองว่าประสบความสำเร็จสำหรับใครนะแต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันประสบความสำเร็จสูงสุดแล้วเพราะวันนี้มันสร้างตัวตนให้ผม
ครับ อืม
เหมือนที่บังมารู้จักผมได้มันไม่ได้เกิดจากโกโก้
อ่าครับ ครับ
มันเกิดมาจาก S7 Football Club หรือหลายๆคน
ใช่ ครับ
มันก็ผมถือว่าผมมีความสุขในงานที่ทำผมสามารถ
อืม
เลี้ยงชีพมันได้จากการจัดฟุตบอลผมได้อยู่กับสิ่งที่รักผมได้ออกกำลังกายผมได้พูดคุยผมมีเพื่อนใหม่ๆมีพี่มีน้องเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันเป็นความสุขและความประสบความสำเร็จสูงสุดที่ผมเจอแล้วแหละ
อืมอืม ครับ ทุกวันนี้ อะไรคือ เขาเรียกว่า signature ของลีก S7
S7 นะครับ signature มันก็คือเราอ่ะเป็นลีกคนทำงานครับบัง
ครับ
สังเกตดูได้ว่าเราอ่ะจะพยายามเน้นเรื่องของ ภาพที่สวยแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีเช่นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรเงี้ยเป็นลีกเดียวนะครับที่แจกเสื้อถุงเท้าอะไรทั้งลีกเลยเพื่อให้คนได้ใส่เสื้อผ้าที่ดีได้มีความสวยงามในการถ่ายรูป
อืม ครับ
signature มันก็คือเราอ่ะ ไม่ได้เน้นเรื่องเงินรางวัลแล้วก็ใครที่มาที่เนี่ยก็จะพูดติดปากว่ารูปสวย
อืม อืม
แล้วก็พิธีมอบถ้วยต่างๆมันก็ถูกต่อยอดไปต่อไป
คือมันเขาเรียกว่ามันเป็นถ้ามาแล้วมันก็ต้องได้ความรู้สึกดีๆความทรงจำดีๆกลับไปนะครับกับ
ใช่ใช่ ใช่
S7 เนี่ย ทำให้วันสุดท้ายของลีกเนี่ยมักจะเป็นความทรงจำของคนของนักเตะของครอบครัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
วิธีการรับถ้วยนะครับรูปนะครับอะไรหลายๆอย่างมันออกมาแล้วมันดูดีเลยทีเดียวนะครับบางมองว่ามันคุ้มไหมกับการที่เราลงทุนไปตรงนี้เราได้กำไรจากการที่จัดลีกกลางคืนไหมกับการที่เราต้องมานั่งลงทุนกับ
รักฟุตบอลไม่ต่างกว่าเราเขาอาจจะเก่งน้อยกว่าเราหรือเขาอาจจะไม่ได้มีตัวดีๆเท่าเราแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาสามารถเป็นผู้ชนะได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจำที่บางสังเกตดูนะครับว่าทุกทีมไม่ว่าเขาจบบ๊วยหรือจบทีมอะไรก็ตามทุกคนจะอยู่ตบมือ
เขาจะมีส่วนร่วมในวันปิดลีกทุกทีม
ใช่ ใช่ครับทีมแชมป์ก็ยังต้องตบมือให้ทีมไม่ได้เป็นแชมป์เราตบมือให้กันเราหัวเราะให้กันเรายิ้มให้กัน
ครับ ครับ อือฮึ
ไม่ว่าคุณจะจบที่1ที่2ที่3หรือที่เท่าไหร่ก็ตามทุกคนคือเพื่อนพี่น้องกันชนะพร้อมๆกันเล่นไปด้วยกันอันนี้คือคอนเซปต์ครับบังนะ
ครับ อือฮึ แล้วคิดยังไงถึงอยากจัดวันเดียวจบ
คือจริงๆก็ไม่เคยคิดบัง
อือฮึ
จนมันมีสถานการณ์หนึ่งที่ทุกคนก็เดือดร้อนกันทางประเทศก็คือช่วงโควิด
โควิดครับ
พอมันมีโควิดเนี่ยมันทำให้ผมไม่สามารถจัดลีกได้
อือฮึ
จัดได้แค่สี่เส้าจัดได้แค่แบบบอลออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อืม เข้าใจ
ผมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆก็คือเอ้ยอาทิตย์นี้เราจัดสี่เส้าอ้าวมันก็ได้แชมป์สี่เส้าอาทิตย์นี้
อืมอืม
นี่ก็สะสมไปเรื่อยจนมันได้เกิดประมาณ12ทีม
ครับ
ก็เลยเกิดเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราแชมป์ชนแชมป์ดีกว่า12ทีม
เราเอาแชมป์ อืมอือฮึ
แต่คิดไปคิดมาเฮ้ย มันไม่ได้แค่12ไงมันมีมา16 อ่ะไปมามันไม่ได้คิดแค่16มันแบบเฮ้ย
อือฮึ มันมีเพิ่มมาเรื่อย
มันมีเพิ่มมาเรื่อยๆจนมันเริ่มกลายเป็น เยอะขึ้น
ๆคนที่เข้ามา มาสู่ในฟุตบอลวันเดียวจบของพามเนี่ย บางมองว่ามันมาจากการจัดการที่ดีของฟุตบอลลีก
อืม
นะครับมันก็จะเฮ้ย ของพามเว้ยแม่งจัดดีว่ะเฮ้ยไปเล่นกันมันจะปากต่อปากเป็นประมาณนี้มันก็เลยทีมจากที่พามบอกว่ามี12 16มันจะมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ ทีเนี้ยมันมาบวกกับเราก็เลยขาย story เพิ่มเข้าไปครับบางก็เลยว่าเป็น
อือฮึ
anniversary ครบรอบ
ครับ
7 ปีของ
7 ปี
ACE7
ครับ
เราก็เลยไปเชิญเพิ่มเติม
อือฮึ
ทีมที่เขาเคยเป็นแชมป์ในลีกในปีนี้
พูดง่ายๆคือเป็นลูกค้าของในลีกของเรานี่แหละ
ใช่ครับแล้วก็ตัวผมเองอ่ะก็คิดว่าผมยังใหม่อย่างที่ผมเคยปรึกษาบังอ่ะ
อืม อือฮึ
ผมก็เลยคิดว่าแบบผมต้องหา partner ที่เข้ามาช่วยเติมเต็ม
ครับ
อะไรเงี้ยผมก็เลยไปคุยกับปอน
อือฮึ
ซึ่งปอนเนี่ยก็คือเป็นคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลเหมือนกันจัดฟุตบอลลีกจัดฟุตบอลเดินสายอยู่ในย่านอ่อนนุชอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ อืม อ๋อใช่พั
ก็คือในนาม PP Soccer
ครับ
นั่นแหละผมก็เลยไปชักชวนปอน พามาไม่มีความสามารถขนาดหรอกความกลัวไงตอนนั้นความกลัวเพราะว่า
อืม เหมือนกับ power เรายังไม
ผมกลั่ว
พอฟุตบอล เดินสายวันเดียวจบเนี่ย มันนักบอลมันมาแต่ละทีมเนี่ยเราก็ไม่รู้จักใครทั้งหมด
ใช่ใช่
กลัวว่าเอ้ยเขาจะมีเรื่องไหมเขาจะอะไรไหมใช่ไหม
ใช่ครับก็เลยไปชักชวนปอนปอนเดี๋ยวเราลองหาทีมช่วยกัน
อ่า อือฮึ
ว่าทำให้รายการนี้มันเป็น grand opening ของเราให้มันใหญ่ที่สุดเท่าที่เราทำได้
อือฮึ อืม
แล้วก็ใส่ไปหมดเลยทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังเงินแล้วก็ใส่ไปหมดท้ายที่สุดบัง
ครับ
มัน ผลตอบรับมันคือได้48ทีม
อือฮึ
ในครั้งที่1เลย โหแล้วแบบ
ครั้งที่หนึ่งนี่รายการ
GoGoalTournament Grand Opening
ที่ไหน
สนามแรกที่เราจัดคือวันที่3ธันวา
ครับ
ปีที่แล้วนะครับบางสนามซุปเปอร์สตาร์ที่ลาดพร้าว80ครับหรือซุปเปอร์คิกเก่าอะครับ
ครับ อ๋อครับ ครับครับ
เนี่ยเราก็เหมาปิดทั้ง4สนามเลยครับบางแล้วก็
อืมครับ
จัดงาน grand opening ครั้งแรกที่นั่นยอมรับเลยครับบางว่ามันก็มีความติดขัดหรือแบบ
อืมด้วยกับประสบการณ์
ใช่ใช่เกิดโดยได้รับคำติชมมากมายเราโอ้โหเรายอมรับเลยว่า
ครับ อือฮึอืม อืมอืม
วันนั้นเราไม่ดีแต่เราพยายามทำให้ดีที่สุดครับบางใช่ประมาณนี้
อืม อืมอืมอืมก็ คิดว่าในครั้งแรกเนี่ย เราผลตอบรับเราประสบความสำเร็จความพึงพอใจในพามกับทีมงานเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์
คือถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะผมต้องพูดตรงๆว่ามันเกิน 100% ครับบัง
ครับ
เพราะว่าเราเองไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้หรือมายืนณจุดนี้ได้เลย
อืม
แต่วันนี้มันเป็นเพราะเพื่อนพี่น้องในวงการนั่นแหละเขายังเกิดความเชื่อใจแล้วก็เกิดจากบอลเกิดจากการทำลีกของตัวเองเนี่ยมันทำให้ผลักดันให้เอ้ยมันทำไมเรามาถึงขนาดนี้มันดีใจครับแล้วมันก็เหนื่อยมากแต่มันดีใจมันดีใจมากๆครับบัง
ครับ อืม ครับ อือฮึ ครั้งแรกใครได้แชมป์
ครั้งแรกเนี่ยนัดชิงแล้วกันนะ
ครับ
จะเป็น Harlem FC ครับ
ครับ
จะชิงกับบ้านเนื้อปู U Energy
อืมครับ
นะก็แต่ท้ายที่สุดก็คือเสร็จให้กับบ้านเนื้อปู U Energy แล้วก็ฮาเลมก็จะเป็นที่2 ใช่ครับ
บาเนปูครับ ครับ แล้วก็ครั้งต่อๆมาเนี่ยทำให้เรามีความมั่นใจในการจัดวันเดียวจบมากขึ้นไหม
ความมั่นใจ มันอาจจะยังไม่เต็มร้อยครับบางแต่มันมีไฟเข้ามามันมีไฟว่าเฮ้ย
อ่า กูทำได้
กูต้องทำได้แล้วอยากจะลองท้าทายตัวเองดูว่า
อืม
เราจะทำได้แค่ไหนเราจะแข่งกับตัวเองอะบางเราไม่ได้มองใครเลยเรามองว่า
อืม ครับ
เฮ้ยศักยภาพตัวเองขีดจำกัดที่มีเนี่ยมันจะทำให้เราพาเราไปได้แค่ไหน
อืม
มันก็เลยทำให้เห็นว่าเราจะไม่ได้หยุดแค่ครั้งที่หนึ่งแล้วก็จะพยายามหาโอกาสทำทุกครั้งที่มีโอกาสอะไรเงี้ย
ครับ ครั้งที่สองที่ไหน
ครั้งที่2ก็จะไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับบาง
อ๋อสนาม
สนาม เดอะบูอารีนาซึ่งสนามนี้มันเป็นสนามที่แบบยักษ์ที่หลับไหลอะบางมันเคยเป็นสนามที่เป็นสังเวียนเตะบอล
เดอะบู ครับครับ มันมีเคยเป็นสังเวียนเดินสายของทีมฟุตบอลดีๆหลายทีมนะที่บูอารีนาแล้วมันก็เงียบไปไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแล้วก็มีพาม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้าไปจัด
ใช่ครับครั้งนั้นเราก็จัดแบบเราลดสเกลลงครับเราก็อยาก
นะครับ อืม
ลองดูแลทีมให้ง่ายขึ้นให้ดูแลกันง่ายขึ้นแต่ว่าใส่คุณภาพเข้าไป
ครับ
พอมันเกิด feedback จากครั้งที่2อะครับบางมันก็มีคนเขาสนใจ มีเจ้าของสนาม KK แพร่กษาครับ
อือฮึ
ก็อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการเหมือนกันเขาก็มาดูติดต่อว่าฉันอยากจะได้ organize เนี้ย
อือฮึ
ไปทำให้เขาเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคในเดือนถัดไปเราก็ไปจัดที่สนาม KK แพร่กษาก็อยู่ในสมุทรปราการเหมือนกันครับบางครั้งนั้นก็24ทีม
ครับ อืม ก็ได้รับผลการตอบรับที่ดีเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับแชมป์ 20,000 เหมือนกันครับ
ใช่แล้วก็กี่ครั้งละโกโก้ทัวร์นาเมนต์
นับจนถึงครั้งปัจจุบันตอนนี้ครับเป็นครั้งที่7ครับ
ครั้งที่7ครั้งที่4ที่5ที่6เป็นยังไง
ใช่ ครั้งที่4เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นฟุตบอลเงินแสนครั้งแรกของเรา
อือฮึ
ที่จัดที่ซูเปอร์สตาร์อารีนาครับ
ครับ
อันนี้เราก็มาจัดร่วมกันกับพี่อีกคนหนึ่ง
อือฮึ
ใช่ครับไอ้บานมเอ็กโกโก้ครับ
ครับ อ๋อโอเค
ก็คือเป็นเงินแสนครั้งแรก
ได้ โกโก้ทัวร์นาเมนต์เวลารับรางวัลนะ มันยิ่งใหญ่เหมือนแบบมันไม่ใช่ฟุตบอลรายการวันเดียวจบเหมือนที่บางเคยผ่านๆมาถามว่า จุดเริ่มต้นที่พามคิดอยากทำตรงเนี้ย มันเริ่มต้นมายังไง
ใน part ของการรับรางวัลใช่ไหมครับบาง
ใช่ในภาคการรับรางวัล
คือก็ต้องบอกตามตรงว่ามันถูกต่อยอดมาจากในลีกแหละ
ครับ
มันเรารับรู้แล้วเราก็รู้สึกของ feel นั้นว่าเฮ้ยเนี่ยคือแชมป์จริงๆเขาจะต้องทำไงเราไม่ได้บอกว่าที่ไหนเป็นอย่างไรแต่เราแค่มองว่าเราทำได้ดีแค่ไหน
อืม อืม อืม
ผมก็เลยมองว่า อะไรล่ะที่จะเป็น จุดยืนยันว่าเขาคือแชมป์
อือฮึ
ก็เลย โอเคตัดสินใจกับทีมงานว่า มันเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเลยนะที่เราจะต้องลงในส่วนนี้
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจก็ดีก็ลองวัดดูก็เลยสั่ง ช่างทำเวทีขึ้นมา
อืม
เป็น
ยิ่งยิ่งใหญ่มากนะครับในการ part ของการรับรางวัลในทัวร์นาเมนต์ของโกโก้ทัวร์นาเมนต์นะครับซึ่งบางเองนะครับมีส่วนร่วมตรงนั้นเนี่ยถึง2ครั้งนะครับถึง2ครั้งในการ
หมายถึงส่วนที่บางเคยขึ้นไปอยู่บนเวทีใช่ไหม
ใช่ในส่วนขึ้นไปรับรางวัลด้วยกับตัวเอง
อันนี้ผมถามกลับบ้างดีกว่าให้บางเป็นฝ่ายรีวิวเองบ้างดีกว่า
อ่าอ่าอ่า ความรู้สึกนะมันความรู้สึกอ่ะเราเหมือนรู้สึกว่า
ใช่ใช่
กูเป็นแชมป์จริงๆนะครับคือที่กูเหนื่อยมาทั้งวันเนี่ย แล้วเราขึ้นไปรับรางวัลตรงเนี้ยมันเหมือนกับแบบว่าเราแม่งแบบ แล้วมันถ่ายทอดไลฟ์สดออกไปใช่ไหมคนมันก็ดูเยอะใช่ไหมมันก็เหมือนทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยแชมป์เนี่ยแม่งยิ่งใหญ่ว่ะนะส่วนตัว มันยิ่งใหญ่มันคือแชมป์จริงๆของพวกเรานะครับ มันมีเขาเรียกว่าอะไรมี action หลายๆอย่างนะไม่ใช่เดินขึ้นไปรับถ้วยเฮจบมันไม่ใช่อ่ะใช่ไหมมันมีระหว่างทางเดินไปเราต้องเป็นแบบไหนรู้สึกยังไงเราก็ได้แสดงออกมา ก็ขอชื่นชมนะขอชื่นชมใน
ครับ
part ของการรับรางวัลของรายการโกโก้ทัวร์นาเมนต์นะครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror.
ครับในส่วนของฟุตบอลลีกก่อนละกันเนาะบางเนาะฟุตบอลลีกก็เหมือนเดิมครับเราก็จะพยายาม
อ่าครับ
จัดเพื่อรักษาฐานลูกค้าเอาไว้แล้วก็ให้พี่ๆน้องๆได้มาเตะบอลกันก็อาจจะไม่ได้โฟกัสไปเท่าเดิมแล้วเพราะว่าส่วนหนึ่งต้องผันตัวเองออกมาดูอีกสายงานหนึ่งก็คือเป็นของโกโก้ทัวร์นาเมนต์ด้วยอะไรเงี้ยครับก็คงจะรักษาคุณภาพแบบเดิมไว้รักษามิตรภาพแบบเดิมไว้ให้มันดีที่สุดครับทีนี้ในส่วนของโกโก้ทัวร์นาเมนต์ปีนี้เราก็วางแผนไว้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเดือนหนึ่งเราก็จะมีรายการสักหนึ่งครั้งอาจจะมีเงินแสนสัก3ครั้งต่อปีเงิน
อือฮึ อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม
50,000 สัก3ครั้งต่อปีอะไรเงี้ย
เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนี่ปีหนึ่งเท่ากับ12ครั้งเลยนะ
โดยประมาณครับใช่
โดยประมาณนะแล้วก็ตอนเนี้ย
ใช่ครับ
ลีก S7 มีที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ครับก็ต้องเรียกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเราก่อนครับตอนนี้เราจัดหลักๆอยู่ที่ซ็อกเกอร์โปรอ่อนนุช17ครับ
อืม สนามแห่งนี้
ใช่ครับที่เรากำลังถ่ายรายการกันอยู่แห่งนี้
วันไหนบ้างครับ
เราจะมีลีกวันอังคาร
ครับ
พฤหัส
ครับ
ศุกร์และเสาร์และอาทิตย์
5 วัน
ทั้งหมด5 วันครับก็เดี๋ยวจะมีเปิดที่แถวแถวมินบุรี
อ๋อครับ
แล้วก็ที่แถวย่านลาดพร้าวด้วยครับก็พยายามค่อยๆ
ครับ แยกร่างยังไงเนี่ยถามหน่อย
ต้องขอบคุณทีมงานครับเรามีทีมงานที่เขาพร้อมจะลุยไปกับเราครับตัวผมคงทำคนเดียวไม่ได้
อืม อืมอืม อืม
ก็ต้องยกเครดิตตรงนี้ให้กับทีมงาน
น้องๆเนาะ
พี่ๆน้องๆที่เขายังสละเวลาหรือ
อืม
ใช้ความรู้สึกดีๆมาทำงานร่วมกันครับอันนี้ต้องพูดตามตรง
คำถามสุดท้าย พามจัดฟุตบอลวันเดียวจบมาเนี่ย7 ครั้งแล้วนะครับ มีความคิด มีความรู้สึกยังไงกับวงการฟุตบอลเดินสายบ้าง
ครับ สำหรับผมนะครับผมคิดว่าฟุตบอลน่ะไม่ว่าจะฟุตบอลเดินสายฟุตบอลลีกหรือฟุตบอลออกกำลังกายอ่ะ
อืม
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนมาด้วยสิ่งเดียวกันก็คือการ
อืม
อยากเตะฟุตบอล
อืม
ด้วยความรักฟุตบอลท้ายที่สุดแล้วผมอยากจะฝากว่า เราไม่ได้มาเพราะเงินรางวัล
อืม
เราไม่ได้มาเพราะเราถูกจ้าง
อืม
ผมอยากให้ทุกคนลงไปสนามเนี่ย ลงไปเล่นด้วยใจ
อืม
ไปโชว์ศักยภาพไปเล่นในสิ่งที่รักรักษากฎรักษากติกาแล้วก็ผมอยากให้ฟุตบอลมันสวยงามคือในแง่ของนักเตะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาประสบความสำเร็จสิ่งไหนแต่ในแง่ของผมทุกครั้งที่ผมเห็นนักเตะลงสนามแล้วเขามีความสุขเขาได้รับรางวัลหรือเขาได้มาเล่นแล้วเขาสนุกนั่นคือความสุขสูงสุดของผม
อืม อืม
ผมมองว่าแค่นี้แหละผมเพียงพอแล้วคือขอแค่ให้เล่นให้สนุกแค่นั้นเองครับบัง
ทุกวันนี้มันก็เลยทำให้ วงการฟุตบอลเดินสาย มันทำให้มีการพัฒนามากขึ้นนะครับนักเตะหลายๆทีมนะครับมี เขาเรียกได้ว่ามีเงิน หาเลี้ยงชีพได้กันเพราะบอลเดินสายนะครับอย่างตรงนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าฟุตบอลเดินสายทำเป็นอาชีพได้แล้วนะครับแต่เนี้ย
ใช่ครับ ครับ
พามเป็นผู้จัดนะครับอยากจะฝากอะไรถึงนะครับ เขาเรียกว่า ผู้จัดการทีมคนทำทีมแล้วก็ นักเตะบ้าง
ในมุมของผมนะครับก็ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรา
อืม
ไม่ได้อยากฝากแต่เราอยากขอบคุณ
อืม
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกส่วนต้องอาศัยซึ่งกันและกันครับไม่มีอย่างเช่นไม่มีบางวาน
อืม
บางไม่มาส่งของผมผมก็ไม่มีรายการถูกไหมครับ
อืมอืมครับ
งั้นผมมองว่าทุกๆส่วนเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญครับ
อืม
ผู้จัดก็ทำงานในส่วนของตัวเองให้เต็มที่
ครับ
นักเตะก็ตั้งใจเล่นให้เต็มที่
ครับ
ผู้จัดการทีมที่เขาส่งทีมเขาก็มีใจเขาถึงส่งเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกส่วนเนี่ย
ครับ
มันทำด้วยความรักอะครับบางแล้วก็
ครับ
อยากให้ทุกส่วนมันออกมาด้วยความรู้สึกดีๆมาเตะบอลไม่อยากให้มีหรอกโวยวายทะเลาะกันอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วออกมาครับบางเราก็สวัสดี
ครับ อืม เป็นเพื่อนกันหมด
เป็นเพื่อนกันหมดถูกต้องครับบาง
ออกมานั่งกินข้าวกินเหล้ากินเบียร์ด้วยกันนะครับนักบอลฟุตบอลเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็อยากให้พามนะครับฝากอะไรนะครับถึง บรรดา FC ช่องเดินสายไปกับบางวานนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลลีกหรือฟุตบอลวันเดียวจบนะครับฝากได้เต็มที่เลย
ครับ ครับสำหรับผมนะครับก็พามนะครับในนามเป็นตัวแทนโกโก้ทัวร์นาเมนต์ก็ต้องขอบคุณบางวานครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ผู้จัดน้องใหม่เล็กๆที่เพิ่งเริ่มครับถ้าเปรียบเสมือน
ครับ ครับ ครับ
การเรียนศึกษาผมเองก็อยู่ในชั้นประถม
ครับ
ยังต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเยอะแยะเลยจากบางวานจากพี่ๆผู้จัดที่เขาอยู่ในวงการเดินสายเราก็นี่ครับก็อยากจะฝากนะครับช่องบางวานเดินสายไปกับบางวานนะครับก็
ครับ ครับ
มาเตะบอลกันเถอะเนาะสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
ไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่ามิตรภาพครับบังนะครับประมาณนี้ครับบัง
ครับครับ ก็นะครับอยากจะฝากนะครับนักฟุตบอลนะครับลีกคนทำงานนะครับ ลีกออกกำลังกายเน้นออกกำลังกายนะครับสำหรับลีก ACE7 นะครับเดี๋ยวจะขึ้นนะครับเพจไว้ให้นะครับแล้วก็นะครับฝากมานะครับมาเตะกันในลีกนี้บาง รับรองว่านะครับลีกเนี้ยเป็นลีกคุณภาพอีกลีกหนึ่งนะครับไม่มี
ครับ
เขาเรียกว่าไงไม่มีนักเลงเนาะไม่มีนักเลงทุกอย่างจบคือในสนามนะครับอันนี้บางรับรองได้นะครับวันอังคาร
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์5วันครับที่สนามซ็อกเกอร์โปรอ่อนนุช 17นะ
แล้วก็พวกวันเดียวจบอะไรเงี้ยบางก็
แล้วก็วันเดียวจบจะเป็น ของทางโกโก้ทัวร์นาเมนต์เนาะ
ใช่ครับเป็นอีกชื่อหนึ่งของเราใช่
เป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับติดตามความเคลื่อนไหวของ ACE7 นะครับกับโกโก้ทัวร์นาเมนต์ได้ตรงข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับเดินสายไปกับบังวานวันนี้นะครับ กับน้องพามแห่ง ACE7 นะครับนี่คือผู้จัดน้องใหม่ที่เรียกได้ว่ามาแรงในย่านอ่อนนุชนี้ก็ว่าได้นะครับ ฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะครับใครชอบใคร กดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับช่อง YouTube เดินสายกับบังวานด้วยนะครับ EP หน้าจะพาไปไหนอะไรยังไงนะครับเราก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ EP นี้นะครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ น้ำดื่มน้องฟาตินซูชิคันเทพเตี๋ยววัดดงบางเกิกดีไซน์บ้านเสื้อบอลคอมพาส มาเฟียบุฟเฟ่แอดดี้ทักบาร์